นักเรียนเตรียมตัว ทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนั่งได้ค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้สังเกตว่าครูไม่ได้มาคนเดียวนะคะครูมากับใครวันนี้ ครูมากับยาย่า คนนี้แหละนะคะเออถ้ามองไกลๆผิวเผินบางคนบอกไม่ใช่ยาย่านะคะเอาวันนี้ครูมีเพื่อนมาด้วยถ้าสมมุติจากรูปเนี่ย จากรูปเนี่ยนักเรียนคิดว่าลักษณะการแต่งกายของเขา น่าจะเกี่ยวข้องกับภาษาไทยเรื่องอะไรคะ
ราชาศัพท์
เรื่องอะไรคะ
คำราชา
อ่าถ้าดูจากการแต่งกายนะคะก็จะเกี่ยวกับเรื่องคำราชาศัพท์ใช่ไหมคะคำราชาศัพท์เนี่ย เราเคยเรียนมาแล้วใช่ไหมตั้งแต่ป ปไหนคะปสี่ปสี่ได้เรียนไหม ไม่ได้เรียนเหรอ มีตั้งแต่ปสี่นะคะแล้วก็ปห้าใช่ไหมคะเท่าที่นักเรียนจำได้เนี่ยคำราชาศัพท์ในเรื่องของปห้า นะคะคำราชาศัพท์คำราชาศัพท์หมายถึงอะไรคะจำได้ไหม พอจำได้หรือเปล่า
ใช้คำที่ใช้กับ
เออครูเออสมฤทธิ์บอกว่าเกี่ยวกับราชวงศ์ใช่ไหมคะมีใครอีก
ราชวงศ์
อะไรที่เราจำได้อีก
ยศสูงสูง
อะไรนะคะ ยศสูงสูงใช่ไหมคะเฉพาะคนสูงสูงเหรอคนธรรมดาใช้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรอ คนทั่วไปใช้ไม่ได้เลยใช่ไหม
ก็ใช้กับพระ
อ๋อมีใช้กับพระนะคะก็คือคำราชาศัพท์เนี่ยหมายถึงคำที่ใช้ ให้เหมาะสมสำหรับบุคคลใช่ไหมคะในบุคคลเนี่ยมีใครบ้างลำดับที่หนึ่งก็คือ พระอะไรคะ
มหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์ถูกต้องนี่คือใช้ให้เหมาะกับระดับของบุคคลใช่ไหมคะหนึ่งคือพระมหากษัตริย์สองใครคะ
ราชินี
ใครอีก
ราชวงศ์
เออราชวงศ์หรือเขาเรียกว่าพระบรมวงศานุวงศ์ใช่ไหมสามใช้กับใครอีก อยู่รอบตัวเรา
พระสงฆ์
ใครคะพระสงฆ์ถูกต้องแล้วสี่ใช้กับใคร
ญาติผู้ใหญ่
ญาติผู้ใหญ่หรือเขาเรียกว่าสุภาพชนแล้วพี่พัฒน์สุภาพชนแปลว่าอะไรนะ แล้วพี่พัฒน์เป็นสุภาพชนได้ไหม ครูเป็นสุภาพชนได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมคะได้สุภาพชนในที่นี้หมายถึงว่าคนที่ ประพฤติดีทำดีเป็นกิจวัตรนะคะเป็นกิจวัตรหมายถึงเออคนทั่วไปยอมรับใช่ไหมคะนั่นแหละเขาถึงจะเรียกว่าสุภาพชนนักเรียนเป็นสุภาพชนได้ไหม ได้นะคะแสดงว่ามีสิทธิ์ที่จะใช้คำราชาศัพท์ นะคะส่วนวันนี้นะคะครูจะพูดถึงเรื่องคำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ก็คือเครือญาตินั่นเองใช่ไหมคะอ่ะใช้เนี่ยมีหมวดอะไรก็คือหนึ่งหมวดร่างกายและสองคือหมวดเครื่องใช้ใช่ห้องนอนมีห้องนอนใครเป็นแบบนี้บ้างไหม มีไหมไม่แล้วห้องครูเป็นแบบนี้ไหมไม่ นะคะเออหนักกว่านี้อีกนะนักเรียนนะนะคะอ่ะอันนี้คือหมวดมาทบทวนนะ หมวดร่างกายใช่ไหมคะอันนี้คือหมวด หมวดของใช้ มาดูซิหมวดร่างกายนักเรียนจำอะไรได้บ้างเราจะเริ่มตั้งแต่หัวจรดเท้านะธีรเดช อ่ะมาดูค่ะตั้งแต่เส้นผมเลยไล่มาตั้งแต่เส้นผม จำได้ไหมมีใครจำได้บ้าง ผมผมอ่ะผมผมผมใครจำได้บ้าง อ่ะเราเริ่มจาก เส้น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 ผมก่อนเส้นผมเส้นพระอะไรคะ เส้นพระเศียรเดี๋ยวก่อน เส้นพระเกศา อ่ะเริ่มเริ่มเริ่มขุดก่อนนะ นึกนึกนึกถ้าเส้นผมเรียกว่าเส้นพระเกศาถ้าถ้าผมเฉยๆล่ะเออไม่ใช่อ่ะผมเฉยๆจะเรียกว่าอะไรคะ อ่าพระ เกศาต่อไป ในหน้าตาเขามีอะไรบ้าง พระเนตรคือ ตาใช่ไหมคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพระจักษุนั่นเอง นะคะถ้าหมอตาล่ะเรียกว่าอะไรนะ จักษุแพทย์ใช่ไหมคะหมอตาต่อไปมีอะไรอีกแก้มแก้ม พระอะไร พระปรางอ่าพระปรางแสดงว่าเริ่มมาละ พอแก้มแล้วปากพระอะไรคะปากถนอมศักดิ์ปากพระอะไรเอ่ย พระโอษฐ์อ่า เอ๊ะพี่ย่าพี่ย่าเป็นสิวเป็นสิวนิดนึงสิวตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน เพิ่ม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 ช่วงนี้เป็นสาวนะคะนอนดึกก็เลยเป็นสิวเป็นสิวคำราชาศัพท์เรียกว่าอะไรนะมีใครรู้ไหม สิวนะคะเขาเรียกว่าพระ พระอาสาพูดพร้อมกันสิ เออพระอาสาแปลว่า สิวใครเป็นสิวแล้วบ้าง โอ้เยอะเลยกำลังเป็นสาวกำลังเป็นหนุ่มนะคะอ่ะต่อไป หมดหรือยังหู หูพระอะไรหู หูพระอะไรคะพระกันคอคอ พระสอถูกต้องต่อไปอ่ะข้างบนหมดแล้วนะต่อไปมาข้างล่างแขน แขนแขนมีสองช่วง ช่วงตั้งแต่ไหล่จนถึงเนี่ยข้อศอกเนี่ยเขาเรียกพระอะไร พระอะไรคะสระอาสระอา พระอะไร พระพาอะไรคะ พระพาอะไรพระพาหาถูกต้องค่ะพระ พาอะไรนะคะ ไม่เมื่อกี้ตอบว่าอะไรนะ
อนุ
พานุอ๋อเอาชานุกับพาอันนี้มารวมกันเหรอพระพาหานะคะจะเริ่มจากไหล่ลงมาถึง ข้อศอกต่อไปถ้าข้อศอกไล่มาถึงตรงข้อแขนล่ะ พระอะไรคะพระกันเลยเหรอ ก็ไก่เหมือนกันพระกรถูกต้อง พระกรต่อไปมือมือ มือคือพระหัตถ์ถูกต้อง ต่อไปหมดหรือยังขาล่ะ แล้วขาเนี่ยโอ้ยมองไม่เห็นเนาะ พระอะไร เนี่ยตรงช่วง น่องเนี่ยค่ะ พระอะไรเอ่ย พระ ชงเออพระชงถ้าหลังน่องล่ะเรียกว่าอะไร หลังอะไรคะ หลังอะไร อ่ะตอบพร้อมกันหลัง หลังพระชงใช่ไหมคะเออเท้าล่ะ เท้าเรียกว่าอะไร เท้าเรียกว่า พระบาทเท้าอยู่ไหนเท้าอยู่นี่ เท้าเรียกว่าพระบาทอ่านี่คือทบทวนนะคะหมวดร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้าบางทีเราจำได้บ้างลืมบ้างใช่ไหมคะต่อไปหมวดของใช้มาดูบ้างภายในบ้านของเราเอ๊ะ มีอะไรอ่ะเริ่มจากประตู ประตู ประตูเรียกว่าอะไรนักเรียนจำได้ไหม ประตูเรียกว่า พระทะอะไรคะ
ขนมทวาร
พระอะไรอ่ะตอบพร้อมกันหนึ่งสองสามพระทวารทวารแปลว่า ทวารแปลว่า ทวารแปลว่าประตู พระทวารแปลว่าประตูนะคะเขามีความหมายของเขานะอ่ะต่อไป หมอนอยากรู้หมอน หมอนพระอะไรหมอน พระอะไรค่ะอะไร อุ้ยคำถามพระพระกเนย โอ้ยคืนครูหมดแล้วพระกเนยแปลว่า พระกเนยแปลว่าหมอนอ่ะต่อไปอะไรอีกเนาะ ผ้าห่ม ผ้าห่มผ้าห่ม คลุมอ่ะอันนี้เป็นคำศัพท์ใหม่นะคะคลุมพระ พระอะไรคะ คลุมอะไรคลุมอ่านพร้อมกันคลุมพระบรรทมคลุมคลุมผ้าห่มผ้าห่ม นะคะต่อไปหน้าต่างหน้าต่างอ่ะสุดท้ายหน้าต่างสิ พระวิ เออพระวิหารดีมาก พระวิสออู อ่านว่าอะไรคะอ่าพร้อมกันหนึ่งสองสาม พระวิสูตรนะคะโต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะข้างเตียงเนี่ย โต๊ะ ข้าง โต๊ะโต๊ะนะโต๊ะข้างเตียงเขาเรียกว่า โต๊ะโต๊ะอะไรคะ โต๊ะข้างพระทีปอ่ะนี่คือคำศัพท์หมวดร่างกายและหมวดของใช้อ่ะเดี๋ยวให้ทบทวนพร้อมกันเส้นผม
เส้นพระเกศา
อ่าผม
พระเกศา
ตา
พระเนตร
พระเนตรแก้ม
พระปาก
ปาก
พระโอษฐ์
สิว
พระสา
ปาสาแขนช่วงบน
พระพาหา
พระพาหาแขนช่วงล่าง มือ มือพระหัตถ์ต่อไป ขาพระอะไรคะพระชงต่อไป หลังก็หลังน่องก็คือหลังพระชงแล้วก็เท้า พระบาทต่อไปหมวดเครื่องใช้อ่ะมีอะไรบ้างประตู พระทวารหมอนพระเขนยผ้าห่ม เออแล้วก็หน้าต่าง พระวิสูตรโต๊ะข้างเตียง
โต๊ะข้างพระทีป
โต๊ะข้างพระทีปถูกต้องทีนี้เดี๋ยวมาดูคำศัพท์ป หกซิว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาอีกอ่ะเกษราช่วยไปแจกให้ครูหน่อยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเกษราแจกทางนี้เดี๋ยวครูแจกทางนี้ เดี๋ยวจะลองให้บอกลักษณะของคำ อ่ะเร็วๆค่ะแจกแจกให้หน่อยคุณ อ่ะมานะคะจากแบบฝึกหัดที่ครูแจกให้นะคะแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นหมวดคำศัพท์ที่อยู่ในป หก ที่แหละที่ควรรู้มีคำว่าอะไรบ้างอ่ะนักนักเรียนดูค่ะคำแรกคือคำว่า
ทรงทราบ
คำที่สองคือคำว่า
ทรงพระสุบิน
คำที่สามคือคำว่า
ทรงสวรรคต
อ่าสี่
ทรงม้า
ห้า
โอรส
หก
ธิดา
เจ็ด
ธรรมรง
แปด
บรรทม
เก้า
พระกระยาหา
พระอะไรนะคะ
พระกระยาหา
พระกระยาหาเราลองเดาความหมายหน่อยทรงทราบแปลว่าอะไรคะทรงทราบ แปลว่าอะไรคะรู้เออรู้แล้วรับทราบใช่ไหมคะต่อไปคำที่สอง หมายถึงอะไรเอ่ย พระสุบินแปลว่าฝันใช่ไหมคะต่อไปคำที่สาม ทรงสวรรคตแปลว่าอะไรคะเราได้ยินกันบ่อยๆคืออะไรคะ เสียชีวิตหรือตายอ่ะต่อไปคำที่สี่ ทรงม้าแปลว่า ขี่ม้าต่อไปคำที่ห้า โอรสเดี๋ยวได้ยินบ่อยๆแปลว่า ลูกอะไรคะลูกลูกสาวหรือลูกชาย ลูกชายใช่ไหมคะต่อไป ธิดาแปลว่า ลูกสาวต่อไป ธรรมรงค์หมายถึง แหวนนะคะต่อไป บรรทมแปลว่า นอนและคำสุดท้าย พระกยาหารแปลว่า อาหารใช่ไหมคะกระยาหารแปลว่าอาหารทีนี้นักเรียนดูหน้าต่อไปเลยค่ะอ่ามาดูซิที่เราตอบมาเมื่อกี้ถูกไหม อ่ามีถูกอยู่นะคะทีนี้เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนลองตอบคำถามดูนะคะแต่แต่ ตอบคำถามนี่ครูจะลบไปนี่ก่อนนะ เดี๋ยวมองเห็น ขออนุญาตลบก่อน ลองดูซิจะจำคำศัพท์ได้หรือเปล่า ขออนุญาตเพิ่มเสียง
สวัสดีค่ะ พบกับพี่วาวาและช่องวาวาคิดอาร์ต วันนี้พี่วาวาก็จะมาชวนน้องๆเล่นเกมนั่นก็คือเกมหารูปภาพตามคำสั่งในหมวดคำราชาศัพท์นะคะ
อ่า
มาทดสอบความรอบรู้กันดีกว่านะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ
ครูบังไหมคะ บังสมฤทธิ์นะ
ข้อที่หนึ่ง หารูปภาพตรงกับคำราชาศัพท์ พระกัน
พระกันคืออะไรคะเอา พระกันคือ กอไก่ขอไข่หรือ
เวลา นาทีนะคะ
โอ้ยเนาะ ค่ะคนไหนเหรอมือมาก่อนเพื่อนเลย
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ข้อขอไข่ค่ะ
ขอไข่แปลว่าหู
หมายความว่าหูค่ะ
อ่ะต่อไป
ข้อที่สอง คำราชาศัพท์คำว่า พระหทัย
พระหทัยแปลว่าอะไรคะ คอควายคือ หัวใจคำไวยพจน์ใช่ไหมที่เราพูดไปใช่ไหมคะ
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ข้อคอควายค่ะ พระหทัยหมายความว่า หัวใจค่ะ
อ่าแปลว่าหัวใจ
ข้อที่สาม คำราชาศัพท์คำว่า พระทน
พระทน
จับเวลาค่ะ
กอไก่ขอไข่คอควาย ไม่มีใครเลือกคอควายเหรอ
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ข้อกอไก่ค่ะ
กอไก่นะคะ
พระทนแปลว่าฟันค่ะ
พระทนแปลว่าฟัน
ข้อที่สี่ คำราชาศัพท์คำว่า พระนาสิก เริ่มจับเวลาค่ะ
นาสิก อะไรคะ คอควายคือ จมูก
ค่ะเฉลยนะคะ
ถูกต้อง
ก็คือข้อคอควายค่ะ พระนาสิกแปลว่าจมูกค่ะ
หมอนรองคอล่ะพระอะไร
ข้อที่ห้า คำราชาศัพท์คำว่า
โอ้ยลืมแล้ว
พระธรรมรงค์เริ่มจับเวลาค่ะ
พระธรรมรงค์ค่ะ อ่าพระธรรมรงค์ก็คือ แหวน
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ พระธรรมรงค์แปลว่าแหวนค่ะ ข้อที่หกคำราชาศัพท์คำว่าพระเนตรเริ่มจับเวลาค่ะ
พระเนตรคืออะไรคะ กอไก่พระเนตรก็คือ ตา
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะคือข้อกอไก่ค่ะพระเนตรแปลว่าดวงตา
ถูกต้อง
ข้อที่เจ็ดค่ะคำราชาศัพท์คำว่าพระหัตถ์เริ่มจับเวลาค่ะ
พระหัตถ์ค่ะ พระหัตถ์ก็คือ มือ
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะข้อคอควายค่ะพระหัตถ์แปลว่ามือค่ะ
พระหัตถ์แปลว่ามือ
ข้อที่แปดคำราชาศัพท์คำว่า
พระ
พระโอสถ
โอสถแปลว่าอะไรคะพระโอสถ
เริ่มจับเวลาค่ะ
ฮะ อ่าพระโอสถแปลว่า
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ
ยา
ไก่ค่ะ
รักษาโรคถูกต้อง
พระโอสถแปลว่า ยารักษาโรค ข้อที่เก้า
ข้อเก้าอ้าว
คำราชาศัพท์คำว่าพระสางเริ่มจับเวลาค่ะ
ฮะ พระสางแปลว่า ทำไมถึงเลือกหวีเพราะอะไร
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ
หวีสางใช่ไหมคะสางผมใช่ไหมอ่า
ข้อขอไข่ค่ะพระสางแปลว่าหวีค่ะ ข้อที่สิบค่ะคำราชาศัพท์คำว่าฉลองพระเนตรเริ่มจับเวลาค่ะ
ฉลองพระเนตรแปลว่า แว่นตาอ่าถูกต้อง
หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะข้อกอไก่ค่ะ ฉลองพระเนตรหมายความว่าแว่นตาค่ะ
อืม
จบไปแล้วนะคะสำหรับเกมหารูปภาพตามคำสั่งในหมวดคำราชาศัพท์นะคะเกมนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะถ้าใครชอบคลิป
อ่าโอเคก็ถือว่าพอจำได้บ้างนะคะพระ หมวดร่างกายหลายๆอย่างใช่ไหมคะทีนี้หลังจากหมวดร่างกายแล้ว ครูจะแจกบัตรคำที่เราพูดมาเมื่อกี้นี้แหละ แล้วให้นักเรียน บอกว่าเป็นคำนามหรือคำกริยา เออทุกคนจะได้ไม่เหมือนกันนะ ทุกคนจะได้ไม่เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวหนึ่ง สองส่งไปให้เพื่อนเลยค่ะ สามสี่ พอรู้ความหมายแล้วสอง สาม สี่อ่ะส่งไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่สมฤทธิ์ แจกให้เพื่อนเลยค่ะเหลือเดี๋ยวไว้ที่โต๊ะโต๊ะครูเลยนะ
เขียนคำศัพท์คำนามคำนามสรรพนามกริยาแล้วใช่ไหมครู
ไม่มีสองอย่างค่ะนักเรียนทุกคนจะได้บัตรคำใช่ไหมคะบัตรคำศัพท์ใช่ไหมคะนักเรียนคิดซิว่าของบัตรของเราเนี่ยเป็นคำนามหรือคำกริยาคำราชาศัพท์นั้นน่ะเรารู้ความหมายแล้วใช่ไหม เราลองคิดดูสิคะว่ามีได้สองอย่างนะคะคือคำนามกับคำกริยานะเรียนมาแล้วนะคะคำนามกับคำกริยาคำนามก็คือคำนามใช้อะไร คำนามใช้เรียกคำกริยาใช้ มีอยู่สองอย่าง นะคะอ่ะดูก่อนดูดูคำของเรา อันดับแรกหมวดแรก หมวดคำนามราชา ศัพท์ใครได้หมวดคำนามราชาศัพท์ เดี๋ยวให้ออกมาหน้าชั้นค่ะ อ่ะเร็วครูนับหนึ่งถึงห้านะ ใครคิดว่าคำนามราชาศัพท์คำของเราเนี่ยมันเป็นคำนามนะ ให้ออกมาหน้าชั้นเรียนอ่ะนึกอย่าเพิ่งให้ครูนับก่อน นับถึง ห้าคิดเอาเองนะของเราเป็นคำนามหรือคำกริยานะมีสองอย่างนะคะหนึ่งสอง สามเริ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหมดเวลาอ่ะดู คำคำกริยาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ใช่หรือเปล่าอ่ะมาดูสิคะอ่ะให้เพื่อนดูคนแรกอ่ะให้ดูก่อนคนแรกคือคำว่าอะไรคะ
พระชง
พระชงคือ
ขา
พระชงคือ
ขา
ขาถูกขาเป็นคำ
คำนาม
คำนามถูกต้องค่ะเข้าไปต่อไปคนที่สองอ่ะทุกคนพูดพร้อมกันพระ
พระหัตถ์
พระหัตถ์หมายถึง
มือ
มือมือเป็นคำ นามถูกต้องต่อไป อ่ะชูสูงคำที่สามคือคำว่า
ธิดา
พระอะไรคะ
พระธิดา
พระธิดาพระธิดาคือหมายถึงอะไรคะ
สาว
ลูกสาวลูกสาวเป็นคำ
คำนาม
คำนามถูกต้องเอาคนต่อไป
นัตตา
เหรอ
ไอ้นัดดา
คำว่าอะไรคะ
นัดดา
นัดดานัดดาแปลว่า
หลานปู่หลานตา
เออหลานนั่นเองหลานนะคะหลานเป็นคำ
คำ
นามหรือกริยา
คำนาม
คำนามหลานเป็นคำนามนะคะต่อไป พระอะไรคะ
พระธรรม
อ่าตอบพร้อมกันพระ
พระธรรม
พระธรรมลงหมายถึง
แหวน
แหวนใช่ไหมคะแหวนเป็นคำ
คำติคำนาม
คำนามถูกต้องหมวดนี้เป็นหมวดคำนามต่อไปคนสุดท้ายโต๊ะอะไรคะ
โต๊ะ
โต๊ะข้างพระทีปแปลว่า
โต๊ะข้างเตียง
โต๊ะข้างเตียงโต๊ะเป็นคำ
คำนาม
โต๊ะเป็นคำนามถูกต้องอ่ะที่เหลือไหนออกมาดูซิใช่คำกริยาหรือเปล่านับหนึ่งถึงสามหนึ่ง สอง สามอ่ะมาดูค่ะใช่หรือเปล่าครูว่ามันน่าจะมีคำนามแอบแฝงอยู่แน่เลย ดูซิ อ่าที่เหลือเชิญนั่งค่ะเชิญนั่งแล้วช่วยครูพิจารณาสิทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนคนแรก อ่ามาคำที่หนึ่งค่ะชูขึ้น อ่านักเรียนดูอ่านว่าอะไรคะหนึ่งสองสามพระ
พระนาสิก
พระนาสิกพระนาสิกหมายถึง
จมูก
จมูกจมูกเป็นคำนามไหมนักเรียนอ่ะยืนตรงยืนดีๆค่ะยืนดีๆจมูกเป็นคำนามไหม
คำนาม
เป็นคำนามหรือคำกริยา
คำนาม
จมูกคือคำนามจมูกคือคำนามนะคะหนูอ่ะผิดรอตรงนี้เดี๋ยวมีนักดนตรีฝ่ายนักดนตรี อ่ารอรอรอชีเนมรออ่า อ่าคนต่อไปค่ะ คำว่าอะไรคะว้ายเล่นมุกเหรอ อ่าคำนี้คือคำว่า เสวยเสวยหมายถึงอะไรยืนยืนข้างยืนข้างมีภูมิก็ได้ค่ะ อ่าเสวยหมายถึง กินกินเป็นคำ นามหรือกริยา คำกริยาอ่าถูกต้องเชิญเข้าข้างในค่ะต่อไปคำว่าอะไรคะ ทรงพระสุ ทรงพระสุบินพระสุบินแปลว่าอะไรนะ ฝันอ่ะ คำนามหรือคำกริยาฝัน คำกริยาแสดงอาการใช่ไหมคะถูกต้องไปต่อไปเอ๊ะคำใหม่ประอะไรคะ ประพาสประพาสแปลว่าอะไรนะ
ป่วย
ฮะอันนั้นอาพาธ ป่วย
เดินเดินออกทางเหรอ
ฮะ หมายถึงเที่ยวเที่ยวเที่ยวเออศัพท์ใหม่นะคะประพาสหมายถึงเที่ยวและเที่ยวเป็นคำอะไรคะ
คำกริยา
เที่ยวเป็นคำอะไรเอ่ยคำกริยา ก็ถือว่าถูกต้องแต่ความหมายอาจจะ เพี้ยนไปบ้าง ต่อไปอะไรคะ อ่ะอ่านพร้อมกัน สนพระทัยแปลว่าอะไรคะสนพระทัย พระทัยแปลว่าใจสนพระทัยแปลว่า สนใจสนใจเป็นคำ คำกริยาโอเคต่อไปเอานารี
บรรทม
หนึ่งสองสามบรรทมบรรทมแปลว่า
นอน
นอนนอนเป็นคำ
กริยา
กริยาโอเคเก่งมากค่ะต่อไป ณัฐกรคำว่า
สวรรค์
สวรรคตสวรรคตแปลว่า
ตาย
ตายตายเป็นคำ
กริยา
กริยาถูกต้อง ต่อไปคำว่า
ทรงม้า
ทรงอะไรคะ ทรงม้าทรงม้าแปลว่า
ขี่ม้า
ขี่ม้าเป็นคำ กริยาถูกต้อง เหลือหนึ่งคน ให้โอกาสตอบใหม่อีกรอบหนึ่งอ่าได้คำว่าอะไรคะ หนูอ่านหนูพูดเองหนูได้คำว่า
พระนาสิก
พระนาสิกแปลว่า ตาหูจมูกปากตาแปลว่า
จมูก
เออแปลว่าจมูกจมูกเป็นคำนามหรือคำกริยาคะ
นาม
คำนามโอเคอ่ะโอเคถูกต้องอ่ะเชิญ นะคะอ่ะสรุปวันนี้นะคะเราก็เรียนคำศัพท์ทั้งศัพท์เก่าศัพท์ใหม่นะคะอ่ะเดี๋ยวให้นักเรียน ทำแบบฝึกทักษะที่สี่ค่ะ ลองเติมคำลงไปซิ เมื่อกี้นี้แหละเติมพยางค์และคำที่หายไป นะคะแล้วก็ให้ฝึกอ่านด้วย อ๋อ มีสี่กับสามของนักเรียนเป็นสามก่อนไหมคะหรือว่าสี่ก่อน
สามก่อน
อ่าสามก่อนสามก่อนนะคะแบบฝึกหัดที่สามก่อนนะคะจับโยงคู่คำและเขียนคำที่โยงลงในช่องว่างอ่ะเชิญเลยค่ะ น่าจะ
โอเคได้แหละ